ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาตกถาธรรมในวันนี้อาตมาก็ยังคงกล่าวด้วยความมุ่งหมายว่าธรรมะจะกลับมาถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาวินาตยังน้อยให้เราก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ หมายความว่าธรรมะหายไปเท่าไร <c oughs> อันรพานก็เกิดขึ้นแทนเท่านั้นจนอันรพานเต็มไปหมดลุกรานถึงห้องนอนเราก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ <c oughs> โลกก็จะวินาศเพราะความไม่มีธรรมะนั่นเองสมัยโบราณโน้นมื่อยังมีศีลธรรมดีกว่านี้เด็กตัวเล็กๆ สี่ห้าควบคนเดียวก็เฝ้าบ้านได้พ่อแม่บอกให้เฝ้าบ้านเพื่อไปนาไปป่าแล้วอยู่ในป่าก็มาตลาด <c oughs> ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ได้สมัยนั้นตำรวจคนเดียวก็เฝ้าสถานีได้ลอดภายตลอดคืนสมัยนี้แห่มันไม่ได้ อยู่กันตั้งหลายสิบคนก็ยังถูกบุกถูกเผาส <c oughs> มัยโน้นทุกคนเขาถือว่าโรงพักเป็นของเขาทุกคนเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมังซื้อพิมพ์ลงข่าวล่นบ้านนายตำรวจนายคนตำรวจล่นบ้านผู้ว่าราชการจังหวัด <c oughs> มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีถ้าเราต้องการให้ธรรมะกลับมาเราก็ต้องมีสิ่งที่ธรรมะต้องการเป็นการลงทุน <c oughs> ครั้งที่แล้วมาฮาจามาได้กล่าวถึงข้อที่ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวาส่วนในวันนี้ มาจะมาจะได้กล่าวใยหัวข้อว่าธรรมะในฐานะสิ่งที่ต้องการความถูกขวาถูกตัวความคงเส้นคงวากับความถูกขวาถูกตัวนี่มันเนื่องกันอยู่ยกตัวอย่างอย่างว่าผู้แทนเป็นมาเป็นรัฐมนตรีเสีย <c oughs> ตั้งใจจะมาคุมรัฐบาลมาเป็นรัฐมนตรีเสีย เป็นพร้อมกันทั้งสองอย่างอย่างนี้เมื่อมีกรณีเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาถ้าวินิจฉัยด้วยสปปริตของผู้แทนผลมันก็ออกมาอย่างหนึ่งถ้าวินิจฉัยด้วยสปปริดของรัฐมนตรีผลมันก็ออกมาอย่างหนึ่งมันเหมือนกับยียบเรือสองแคมหรือว่าจะเป็นเหมือนไม้ยันสองขาอย่างนี้มันก็ไม่แน่นัา แต่มันก็แสดงลักษณะแห่งความไม่ถูกฝาถูกตัวอยู่นั่นเองต้องมีความคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวให้แก่ธรรมะธรรมะจึงจะกลับมาอา้าทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องการถูกฝาถูกตัวกันต่อไปประชาธิปไตยต้องคู่กันกับพลเมืองที่มีศีลธรรม มันเป็นฝาเป็นตัวกันอย่างนี้ประชาธิปไตยเพ้อเจอเพ้อแต่ว่าประชาธิปไตยของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนนี่ฟังดูมันก็น่าสนุกแต่ถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วนั่นเป็นประชาธิปไตยวินาศประชาธิปไตยของประชาชน คนละเมืองที่ไม่มีศีลธรรมคือประชาธิปไตยที่นำมาซึ่งความวิน,นาศถ้าคนเมืองทั้งหมดร้ายศีลธรรมแล้วต่อให้พระโพธิสัตว์หรือองค์อวาตารอะไรตั้งร้อยองค์มาปกครอง <c oughs> ก็ไม่มีความสงบสุขมันไม่ถูกฟ้าถูกตัวกัน ประชาชนพลเมืองต้องมีศีลธรรมใครก็ปกครองได้แม้ไม่มีการปกครองเลยก็ได้มันปกครองอยู่ในตัวมันเองเสร็จคือธรรมะนั่นเป็นผู้ปกครองแต่พลเมืองร้ายศีลธรรมองค์อวตารขี่ม้าขาวมาตั้งร้อยก็ปกครองไม่ได้เงินผันก็กลายเป็นเงินผานไปหมดโดยเจ้าหน้าที่รราษฎรที่ร้ายศีลธรรม ความร้ายศีลธรรมคืออะไรความร้ายศีลธรรมคือการไม่ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องไม่ทำหน้าที่ของมนุษย์อย่างถูกต้องเช่นขี้เกียจอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีศีลธรรมร้ายศีลธรรมคือความเป็นมนุษย์อย่างถูกต้องขอให้เข้าใจว่าํำว่าศิลธรรมมีความหมายกว้างขวางครอบคลุมแม่แต่ ความไม่ขี้เกียจ <c oughs> เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนที่เต็มไปด้วยความขี้เกียจไม่จำเป็นไม่ทำงานไม่หวังได้เงินเดือนไม่ทำงานคนที่กำลังทำงานอยู่นั่นคือทำงานได้จำเป็นนี่คือคนขี้เกียจความไม่ถูกฝาถูกตัวมันมีอยู่อย่างนี้ เงินผันที่กำลังปฏิบัติอยู่ในเวลานี้ก็ยังมีการผิดฝาผิดตัวชื่อมีหนังสือพิมพ์กล่าวถึงพวกปิะชาชนบางพวกขอตแต่เครื่องจักรไม่ต้องการเงินเขาจะทำเองนันสวนทางมาอย่างนี้เพราะเขาเห็นว่าเอาเงินมาใช้เครื่องจักรมันได้ผลมากกว่าใช้แรงแล้วรับค่าแรง ก็มีประชาชนที่สุดจิตใจยอยู่พวกหนึ่งสวนทางขึ้นมาในถินที่มีสวนยางกรรมกรเหล่านั้นไม่ยอมทำงานเงินผันเพราะเขาต้องการรายได้ที่สูงเกินไปเขาเรียกร้องค่าแรงสูงเกินไปทั่วทั่วไปกรรมกรดั้งค่าแรงของตัววหายสูงกว่าเงินผันเป็นอันมาก นักนกรรมกรที่จะมาทำงานในวัดก็ยังเรียกค่าแรงสูงมากจนจ้างกันแทบจะไม่ไหวถ้าเผอิญคนใดยอมรับค่าแรงต่ำก็มีเพื่อนกันคู่อาคาดจะทำร้ายหว่าทำไมไปรับค่าแรงต่ำเขาพลอยเดือดร้อนด้วยนี่เราจงดูเธอว่าความร้ายศีลธรรมนั้นม,มันมีอยู่อย่างไร มันร้ายศีลธรรมกันอย่างไรอยากจะพูดถึงมหาวิทยาลัยของเด็กลูกทุ่งคงจะเป็นคำแปลกสำหรับท่านเด็กลูกทุ่งล้วนจะเรียนป .4 มาแล้วทั้งนั้นมันสอนกันอย่างไรทำไมจึงไม่รู้จักรักทําการงานมันเกลียดทําการงานเกลียดการงานเกลียดความเหน็ดเหนื่อยแต่มันก็อุ้มไก่กัดปลากันอยู่เป็น ประจำมันลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำมันเป็นเจ้าชู้ชนิดรังแกเพหยิงมันไปยิงนกตกปลาในวัดแต่ <c oughs> พระห้ามมันไปยิงหัวพระห้องประชุมห้องมันห้องเรียนของมันคือตามสะพานตามราวสะพานตามหัวถนนมันเพียงแต่อวดโฉมของคนโง่ที่ร้ายมันญาติจบมหาวิทยาลัยนี่แล้ว ก็เมื่อพาผู้หญิงหนีมาอยู่กันตามภาษาของเขามหาวิทยาลัยอย่างนี้ทำไมไม่มองมันเป็นล่ำเป็นสารเหมือนกับมหาวิทยาลายัยที่อยู่ทั่วไปทุกหัวระแหงกับมหาวิทยาลัยตรงที่พาผู้หญิงหนีไปอยู่กันตามประษาที่จะกลับตัวได้นั้นก็มีน้อยมาก ทีนี้ก็จะดูความไม่คงเส้นคงวาในหมู่ข่าราชการเจ้าหน้าที่ทำไมจึงต้องออกระเบียบมาทียิบทุกขั้นทุกตอนคล้ายกับว่าไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่จะไว้ใจได้อ่านดูระเบียบควบคุมเงินผันแล้วมันรู้สึกอย่างนี้ ทำไมควบคุมกันเราวก็ว่าไม่มีใครสักคนเดียวที่จะไหวใจได้ลองคิดดูเถิดว่าศีลธรรมมันจะเป็นอย่างไรดูกันต่อไปถึงความไม่ถูกฝาถูกตัวความไม่ถูกฝาถูกตัวซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนั่นมีอะไรบ้างอาตมาจะระบุเป็นข้อข้อ,ขอไป เรา <c oughs> มีแฟชั่นการแต่งตัวที่ไม่ถูกฟ้าถูกตัวขงความเป็นพุทธบริษัทแต่งตัวยั่วกิเลสต่อแต่งตัวอวดแบง่งแต่งตัวนืธที่ส่งเสริมกิเลสเพลงก็ดีการรำก็ดีไม่ถูกฟ้าถูกตัวสำหรับความเป็นพุทธบริษัทภาพโฆษณาทั้งหลายไม่ถูกฟ้าถูกตัวสำหรับความเป็นพุทธบริษัทมหรสพ ในประเพณีบางอย่างหลายอย่างและอะไรอีกมากที่ยังไม่ถูกขวาถูกตัวและความเป็นพุทธบริษัท <c oughs> เรื่องต่อไปเช่นเรื่องการปราบคอมมิวนิสต์ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถูกขวาถูกตัวโดยจักรวิทยาง่ายๆก็คือว่าคอมมิวนิสต์นี่อย่างน้อยก็มีตั้งสี่ระดับ เราทำไปเหมือนกับว่ามันมีระดับเดียวคอมมินิชั่นหัวกะทิมีอุดมกติในรัทธิยึดถือแท้จริงคอมมินิหากลางกลางกะทิไม่ค่อยเข้าถึงอุดมกติอะไรแต่หวังความเป็นใหญ่เป็นโตเมื่อประสบชัยชนะก็เป็นปลายทำนองขอบทหรือล่าเมืองขึ้น คอมมินิ์หางกะทินี่เพื่อสนุกสน,นานเฮฮารับจ้างมีความจำเป็นบางอย่างทำให้ต้องทำให้อยากเป็นคอมมินิส์คอมมินิส์กากมะพร้าว <c oughs> ขั้นสุดท้าย <c oughs> นี่เขาว่ากันว่าได้แก่พวกที่เจ้าหน้าที่ยัดเยียดให้เป็นเดี๋ยวจะไม่มีงานทำคอมมินิส์มีตั้งสี่ระดับเป็นอย่างน้อยต่างกันอย่างกาบฟ้ากระดิน แล้วเราก็ไม่ีวิธีปราบอย่างเดียวเท่านั้นเสมอกันหมดใช้แต่ปอปืนไม่ใช้ปอปากปอเหมือนกันปอปืนกับปอปากเราใช้แต่ปอปืนไม่ได้ใช้ปอปากคือใช่ไม่เป็นและภาษาที่ใช้กับปอปืนนี่มันก็มีแต่ขู่เข็นสาบแช่งไม่มีภาษาที่จะจูงใจพี่น้อง ในครอบครัวที่เขาเข้าใจผิดแตกแยกออกไปว่ากลับมาเถอดกลับมาเถอดพวกญาติทั้งหลาย80-90%เก้าซเขาหวังการกลับมาของคุณเขาไม่อาจจะเห็นด้วยกับความคิดของคนการทำเช่นนั้นมันไม่ถูกต้องยังใช้สิทธิเสรีภาพไม่ถูก จงเอาสิทธิเสรีภาพนั้นมาแรกกับความรักของญาติของเพื่อนดีกว่ากลับเข้ามาสู่ครอบครัวเดิมเสียซึ่งเราอาจจะสร้างกันได้อย่างดีที่สุดทีนี้อีกต่อไปเพราะการศึกษาไม่ถูกฝาถูกตัวการศึกษาด้วน ถ้าเป็นศัตว์ตัหางด้วนถ้าเป็นพระเจดีย์ก็ยอดด้วนรู้ได้โดยที่มีนักศึกษา,าไปคุยที่วัดกับอาตมาไปซักถามนั่นนี่ถามปัญหาที่แสดงให้เห็นว่านักศึกษาเหล่านี้ไม่รู้จักพุทธศาสนาเอาเสียเลยซ้อนกันอย่างไรนักศึกษาไม่รู้จักพุทธศาสนาเอาเสียเลยถามว่าพุทธศาสนาแก้ปัญหาอชาติได้ไหม สร้างสันติภาพในโลกได้ไหมพุทธศาสนาต่างกับคอมมิวนิสต์อย่างไรต้องอธิบายกันยกใหญ่กว่าจะรู้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไรแก้ปัญหาได้โดยประการทางปวงไม่จําเป็นจะต้องใช้วิธีอื่นนอกจากธรรมะในการแก้ปัญหาของโลกในการศึกษาบกพร่องไม่ถูกขวาถูกตัวนักศึกษาไม่รู้ว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไร มนุษย์จะรอดได้ด้วยธรรมะหรือด้วยอะไรดูต่อไปเรื่องพิธีรีตองที่ยังไม่เหมาะกับพุทธบริษัทไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัทยกตัวอ,อย่างเช่นพิธีแรกนาขวัญการทำพิธีแรกนานี่ดีถูกต้องกับพุทธบริษัทเป็นเรื่องกตจัญญูกตวเวทีแม้แต่จะมีความหมายว่าขอบพระคุณ เจ้า <S an> แ,แม่โพศพอย่างนี้มันก็ยังดีและเป็นไปตามหลักพุทธศาสนาคือความกตัญญูกตเ,เวทีการให้เกียรติแก่การทำนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติแต่ว่าในาพิธีนั้นมีการเสียงพระโคกินหญ,ญา้าพระยาหยิบผ้านี่ไม่เป็นพุทธศาสนาเลยไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธ,ธบริษัทเลยควรจะเลิกจะด,ดีกว่าในส่วนที่เป็น การเสี่ยงทนองนี้ถ้าไม่เลิกก็ใช้คำทำนายให้ใหม่ว่ามันจะออกมาในรูปอะไรพระโคจะกินอะไรถ้ายาจะหยิบผ้าขนาดไหนก็ต้องทำนายว่าชาวนาทุกคนประมาทไม่ได้ต้องทำหน้าที่ของตนอย่างเคร่งครัดเต็มที่หรือจะแปลความเป็นอย่างอื่นว่าถ้าพระโคกินอะไระก็ต้องบอกว่าชาวนาต้องใช้ธรรมะกอนี้กอนี้ พราโคกินอย่างอื่นใช้ธรรมะขอนี้ขอนี้เช่นปีนี้จะต้องใช้ธรรมะคือขันติอดทนกันอย่างยิ่งเอ่อปีนี้จะต้องใช้วิริยะกล้าหารภาคเพียรอย่างยิ่งปีนี้จะต้องใช้สัจจะความซื่อสัตย์ซื่อตรงกันอย่างยิ่งปีนี้จะต้องใช้เมตตาเอื่อเพื่ออารีแกกันอย่างยิ่งอย่างนี้จะดีกว่าคือมันจะถูกฝา ถูกตัวกับพุทธบริษัทดูต่อไปจารีตบางอย่างทำลายพุทธศาสตร์สนาไม่ถูกฝาถูกตัวกับพุทธบริษัทเช่นว่าเอาพระเครื่องมาควงใหญ่แขวนไว้ที่คอแล้วก็ยกแก้วเหล้าเข้าปากข้ามหัวท่านทุกคราวที่ดื่ม ตามร้านเล่าร้านอาหารแม่การดื่มอวยพรอย่างมีเกียรติของบุคคลชั้นสูงก็ยกแก้วเหล้าจูเนื้อหัวข้ามหัวพระพุทธรูปเนี่ยทำลายความเป็นพระเสียนหมดไปเหลือแต่หัวไม่ใช่ถูกก็ยาแขวนข้างหน้าใต้คางเอามาแขวนไว้ข้างหลังจะดีกว่ามั้งจะไม่ต้องข้ามหัวท่าน พวกแขวนกลางเขนแล้วดื่มเหล้านี่หาดูยากกว่าพวกแขวนพระเครื่องแล้วดื่มเหล้า,าแขวนพระเครื่องมาเต็มคอได้กินเหล้ามาแต่ไกลไหลายว่าบอกอาตมาว่าช่วยเป่าหัวทีอาตมาบอกว่าทําไม่เป็นไม่เคยศึกษาก็อมองดูตาถะลนรางว่าแห่ไห่กะจะกัดอย่างนั้นแหละนั่นแหละคอยิดดูเถอะว่ามันเป็นอย่างไรพวกแขวนพระเครื่อง มาขอประท้วงกิจกรรมอันนี้ในนามของพุทธทาสเป็นทาสของพระพุทธเจ้าขอประท้วงว่าไม่สมกับความเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธรูปแล้วประท้วงแทนในนามของผู้ทาพุทธาพิเศษจะทําพุทธาพิเศษกันกี่ร้อยครั้งพันครั้งก็ถูกมาแขวนเอาแก้เล่าข้ามหัวอย่างนี้จะทําพุทธาพิเศษไปทําไมกัน มันจะไม่มีประโยชน์อะไรข้อต่อไปที่อยากให้ดูก็คือว่ากฎหมายด,ด,ดีเกินไปกิจการรัทธนดีเกินไปกฎหมายดีเกินไปกว่าที่มาใช้กับคนที่ไม่ค่อยมีศีลธรรมท่านดัดสถานเปิดหรือการคุมความประพฤตินั่นจะเอามาใช้พิจารณาดูดีก่อน ว่ามันถูกกับบุคคลที่ยังหย่อนในทางสืนธรรมหรือไม่แล้วเบียบปฏิบัติการมันแทนตรงอย่างหลับหูหลับตามากเกินไปตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้หญิงไม่คนหนึ่งอยู่กับลูกเล็กๆกลางปา่ามีโจรมาปล้นเจ้าหน้าที่จับคนที่สงสัยได้ จะให้ยิงไม้คนนี้ชี้ตัวโจรระบุคนร้ายเนีย่ยคิดดูเถอว่ามันจะทําได้อย่างไรยิงไม้คนเดียวอยู่กับลูกเล็กๆในป่าจะไปชี้หน้าระบุคนนี้ว่าเป็นโจรแล้วหลังจากนั้นมันจะอยู่ได้อย่างไรนี่ระเบียบหลับหูหลับตาอมันมันทําให้ปฏิบัติไม่ได้ <c oughs> เรามีระเบียบที่ดีเกินไปเสียเวลาเสียแรงงานของคนชันว่า ในกรณีที่รับสารภาพแล้วยังต้องทำแผนประทุษกรรมปรากฏเต็มไปในหน้าังสือพิมพ์นี่จะเสียเวลากันทำไมจะเสียเรี่ยวแรงของตำรวจทำไมจะเสียข้าวของในการกระทำนี่ทำไมควรจะไปจิรณาว่ามันดีเกินไปหรือไม่ไม่เอาอย่างใครมาประชาชนยังเหมาะกับระบบอายการศึก เราก็จะใช้ระบบประชาที่ปไายใส่น้ำอ้อยเอากฎหมายที่ควรใช้กับพวกที่มีศีลธรรมมาใช้กับพวกที่ยังเป็นป่าเือนอยู่แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงใช้สิ่งที่เรียกว่าอุบายหยาบกับพวกที่ยังหยาบอยู่และถึงกับทรงฆ่าคนพวกนี้ตามแบบของพระองค์ ขอให้นึกดูถึงข้อที่ว,ว่ากฎหมายดีเกินไประเบียบดีเกินไปกิจกรรมรัชธรรมดีเกินไปนี่มันจะช่วยได้อย่างไรอทีนี้ก็จะมาดูกันถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการถูกฝาถูกตัวระหว่างบุคคลระหว่างประชาชนกับรัฐบาลเป็นต้นความไม่ถูกฝาถูกตัวนั่นมันทำห้พูดกันไม่รู้เรื่องปกครองกันไม่ได้ แม้แต่ผัวเมียถ้าไม่มีความถูกวาถูกตัวมันก็อยู่กันไม่ได้ทำความเข้าใจกันไม่ได้สามัคคีกันไม่ได้จะเรียกร้องสามัคคีกันให้มันเหนื่อยแรงกลเปล่ามันก็มีไม่ได้ประชาธิปไตยของประชาชนที่ไร้ศีลธรรมนั่นก็คือประชาธิปไตยที่จะเชื่อดคอประชาชนเหล่านั้นนั่นเองนี่เพราะมันผิดฝาผิดตัวเกินไป ดูต่อไปถึงข้อที่ว่าธรรมะจะเป็นฝาเป็นตัวได้อย่างไรธรรมะเป็นฝาหรือเป็นตัวตอบว่าเป็นได้ทั้งสองฝ่ายเป็นได้ทั้งฝาและทั้งตัวแล้วแต่กรณีว่าฝ่ายไหนจะต้องปฏิบัติอย่างไรธรรมะ <c oughs> ที่ทำให้เกิดฝาเกิดตัวเหมาะสมแก่กันและกันนั่นแหละจำเป็นอย่างยิ่งผู้ปกครองหรือผู้ถูกปกครอง ต่างฝ่ายต่างต้องมีธรรมะเป็นฝ่ายของตนของตนนักเศรษฐกิจหรือนักการเมืองที่หาแต่ประโยชน์ของตนประโยชน์เพื่อพรรคของตนนี่นับว่าเขาผิดฝาผิดตัวกับความเป็นมนุษย์ของเขาเป็นอย่างยิ่งการหลงทรัพย์หลงอำนาจคือการผิดฝาผิดตัวของตัวเองยิ่งทำไปก็ยิ่งทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เอาที่นี่มาดูคู่ของการถูกฝาถูกตัวผู้ที่บังคับจิตใจได้ <c oughs> ในทางศีลธรรมนี่จะมีความถูกฝาถูกตัวสำหรับจะเป็นผู้มีหีริและอดตะปะ <c oughs> ผู้มีหีริและอดตะปะนั้นถูกวาถูกตัวกับการที่จะเป็นผู้มีศีลผู้มีศีลจะมีความถูกฝาถูกตัวกับการที่จะเป็นผู้มีสมาธิ ผู้มีสมาธิมีความถูกฝาถูกตัวกับการที่จะมีปัญญาการมีปัญญาย่อมถูกฝาถูกตัวกับการที่จะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากปัญหาหรือความทุกข์ทุกประการการมีศีลธรรมนั่นมันเป็นการถูกฝาถูกตัวในการที่จะเป็นนักสหกรณ์กรที่ดีนักเศรษฐกิจที่ดี นักการเมืองที่ดีนักปกครองที่ดีเจ้าหน้าที่ทุกระดับที่ดีต้องมีศีลธรรมเป็นฝาเป็นตัว <c oughs> ธรรมะต้องถูกขวาถูกตัวกับโลกมิฉะนั้นโลกจะไม่เป็นโลกแต่จะเป็นโลกาวินาศคือความวินาศของโลกการแยกโลกออกจากธรรมะคือความบ้าหลังที่สุดของหมู่มนุษย์ ระบอบผด็จการนี่ถูกฝวาถูกตัวกับพวกที่ร้ายศีลธรรมระบอบผด็จการที่ดีนั่นคือทําอย่างพ่อกับลูกพ่อนี้ถ้าหากว่าเรื่องพระเจ้าอาโศกไม่ใช่เป็นเรื่องนิยายแล้วนั่นแหละคือตัวอย่างที่ดีของการถูกขวาถูกตัวผด็จการอย่างพ่อกับลูกพ่อคุณรามคําแหงก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ ธรรมะควบคุมผด็จการได้ดีให้มันถูกฝาถูกตัว hmm. ในที่สุดนี้ก็ขอหวังขออ้อนวอนขอตั้งความปรารถนาว่าขอให้ธรรมะกลับมาให้ธรรมะกลับมาสู่โลกให้ธรรมะกลับมาสู่มนุษยชาติให้ธรรมะกลับมาสู่นักเศรษฐกิจให้ธรรมะกลับมาสู่นักการเมือง ให้ธรรมะกลับมาสู่นักปกครองให้ธรรมะกลับมาสู่สภาผู้แทนให้ธรรมะกลับมาสู่รัฐบาลให้ธรรมะกลับมาสู่ประชาชนเถิดให้มีความถูกฟ้าถูกตัวแก่กันและกันทุกฝ่ายธรรมะกับโลกต้องถูกฝาถูกตัว โลกจึงจะอยู่รอดมนุษย์จึงจะอยู่รอดจะมีนักเศรษฐกิจที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนนักการเมืองที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนนักปกครองที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนรัฐสภาหรือรัฐบาลที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน ธรรมะกลับมาอย่างนี้แล้วความถูกฝาถูกตัวจะเป็นไปถึงระดับสูงสุดและเป็นไปได้โดยง่ายได้ไม่เกินวิสัยถ้าธรรมะแยกจากการเมืองโลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็นถ้าธรรมะแยกจากการเมืองโลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็นถ้าธรรมะแยก จากการเมืองโลกนี้ก็คือเมืองนรกทันตาเห็นขอแสดงความหวังว่าพุทธบริษัททุกคนจะมีความเป็นพุทธบริษัทของตนอย่างถูกวาถูกตัวต่อบุคคลทุกแขนงรอบด้านประเทศไทยเป็นเมืองพุทธเป็นชาวพุทธเป็นไทยพุทธกันทั้งประเทศหรือเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ นต้องเรียกว่าประเทศไทยเมืองพุทธมันยังมีความไม่ถูกขวาถูกตัวบางอย่างบางประการเหลืออยู่พ่อนี่ไม่สมควรแก่ประเทศไทยเมืองพุทธเลยมันเกิดการขัดแย้งสวนทางกันอยู่อย่างนี้แล้วความสงบสุขจะมีได้อย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายทั้งที่เป็นนักปกครอง และผู้ถูกปกครองจงได้วินิจฉัยในเรื่องนี้ให้ดีๆว่าธรรมะนั้นจะมีมาได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งที่ธรรมะต้องการธรรมะในฐานะสิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวานี่เราต้องมีความคงเส้นคงวา ธรรมะต้องการความถูกฝาถูกตัวเราก็ต้องมีความถูกฝาถูกตัวมีความคงเส้นคงวาถูกฝาถูกตัวแล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ถูกต้องีลธรรมจะกลับมาโดยง่ายแล้วก็จะอยู่กันอย่างนอนตาหลับไม่มีอันตรพาลรุกรานเข้าไปถึงห้องนอนดังที่มันได้แสดงวิเแววให้เห็น ขอให้ความถูกวาถูกตัวนี่มีแก่พุทธบริษัททุกคนทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อแล้วพระพุทธกระทำประสงค์ก็จะเป็นที่พึ่งแก่เราได้จริงไม่เพียงแต่ มีสัญ,ญลักษณ์มาแขวนไว้ที่คอและยกแก้วเหล้าดื่มขึ้นดื่มข้ามหัวท่านจนหมดความเป็นเสียียนดังที่กล่าวมาแล้วนั้นพอพุทธบริษัทร,รู้จักสำนึกในความเป็นพุทธบริษัทร,รู้จักทำตัวเองให้เป็นพุทธบริษัทอย่างถูกฝาถูกตัวกัวกบพระพุทธระธรรมประสงค์ความสุขเจริญงอกงามในที่ทุกอย่างทุก สถานก็นจะมีโดยไม่ต้องมีใครให้พรมันเป็นไปได้ในตัวมันเองการบรรยายปาทกถาธรรมสมควรแก่เวลาแล้วคือหมดเวลาแล้วอาตมาขอยุดติการบรรยายนี้ไว้ด้วยความหวังดังที่กล่าวมาแล้วนั้นขอให้จงเป็นไปตามนั้นโดยทุกๆกบการเทิน